ตอนที่ 1096 สีหน้าของหลินเทียนในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าแรงกดดันที่ฝ่ายตรงข้ามส่งออกมานั้น ไม่รู้เลยว่ามันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเขตแดนกึ่งจักรพรรดิตั้งไม่รู้กี่เท่า นี่มันจึงทำให้เขารู้สึกขนหัวลุกไม่หยุดหย่อน จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนเอง ก็พลันตระหนักได้ถึงจุดนี้ดี ว่าอีกฝ่ายกำลังจ้องมองมาทางหลินเทียนอย่างไม่วางตา ไอ้หนูทำไมรู้สึกเหมือนกับว่าเจ้าเป็นศูนย์รวมความเกลียดชังยังไงก็ไม่รู้ ขนาดมันเพิ่งโผล่ออกมา ก็ยังเอาแต่จ้องมองเจ้าตาเป็นมันเลยนะจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาข้าเห็นด้วยถึงที่สุด หลิงหยุนได้แต่ผงะไป หลินเทียนไม่ได้มีเวลาจะมาต่อล้องต่อเถียงกับพวกเขา จึงรีบนำพวกเขาพุ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ความเร็วของพวกเขานั้นพุ่งสูงขึ้นไปอีก ขณะที่พุ่งออกไปภายในพื้นที่ส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ ปีศาจปลาหมึกยักษ์ได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ก่อนที่มันจะส่งหนวดมากมายของมันไล่ตามหลังพวกเขาไป แรงกดดันอันหนักหน่วงทำให้หลินเทียนถึงกับรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วน เขาได้แต่กัดฟันเอาไว้ พร้อมทั้งสังเวยเอาวงเวทสังสารวัฏของตนออกมา แล้วเหวี่ยงอัดออกไป พลางเบี่ยงหลบออกไปด้วยย่างก้าวสวรรค์ เพื่อนำจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนพุ่งหนีออกไปไกล ประกายแสงที่ส่งออกมาจากแหวนมิติของเขายังคงเจิดจรัสขึ้นไปอีก แถมยังให้ความรู้สึกที่ร้อนระอุเลยก็ว่าได้ เสียงปีศาจคำรามได้ถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่มันได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยดวงตาที่แดงก่ำยิ่งกว่าเก่า พร้อมๆกับหนวดมากมายที่กดทับเข้าใส่ทางเขา วงเวทสังสารวัฏได้ถูกบดขยี้จนแหลกสลายหายไปในทันที หลินเทียนได้แต่รู้สึกเย็นเยือกไป พร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไป พร้อมๆกับพลังทำลายที่สูงถึงขีดสุด พร้อมทั้งย่นระยะและหนีออกไป เพื่อหลบการโจมตีของหนวดพวกนี้ นี่เจ้าหนูจะไปล่วงเกินอะไรมันหรือเปล่า มันเอาแต่จ้องมองมาถึงเจ้าอย่างไม่วางตาเลยนะจระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจและสงสัยออกมา คิ้วของหลินเทียนได้ขมวดเข้าหากัน ก่อนที่เขาจะคว้าเอาก้อนอัญมณีที่อยู่ภายในแหวนมิติของตนออกมาจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนที่เห็นเช่นนั้น ก็ได้แต่ผงะไปพลางพูดออกมาว่า นี่มันส่องแสงออกมาด้วยตัวเองอย่างนั้นหรือ เสียงคำรามถูกส่งออกมาอีกครั้ง ขณะที่แรงกดดันของมันได้พุ่งสูงขึ้นไปอีกกว่านับสิบเท่า เสมือนต้องการจะถล่มสถานที่แห่งนี้ให้ราบเป็นหน้ากอง และส่งผลให้รอยแตกขยายตัวออกไปทั่วพื้นที่ หรือว่ากลิ่นอายของเจ้านี่จะกระตุ้นมันอย่างนั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป มันเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้ว หลินเทียนได้ตอบกลับไป เพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยคาดการเอาไว้ก่อนแล้ว และหลังจากที่เขาหยิบอัญมณีนั้นออกมาแล้ว อีกฝ่ายก็คลุ้มคลั่งไปในทันที นี่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับอัญมณีนี้ เขาที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานระดับที่2เอง ก็เพิ่มความเร็วของเขาขึ้นไปอีก และรีบพุ่งออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว มันได้ส่งเสียงคำรามออกมา ขณะที่ไล่ตามหลังพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่หนวดของมันได้กวัดแกว่งไปมาทั่วพื้นที่ ด้วยพลังทำลายล้างของมัน จึงทำให้มิติโดยรอบถึงกับแหลกละเอียดไปในทันที ก่อนที่มันจะพุ่งเป้าเข้าใส่ทางหลินเทียน รีบๆทิ้งไอ้อัญมณีนั่นไปเร็ว หากว่ายังปล่อยไว้แบบนี้ มีหวังพวกเราได้กลายเป็นอาหารของมันแน่ๆ หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา ด้วยร่างกายที่ขนลุกซู่ เจ้าคิดว่าทิ้งไปตอนนี้ มันจะได้ประโยชน์อะไรอีกกันหรือ หลินเทียนได้พูดขึ้น เป็นเพราะเขาสัมผัสได้เลยว่า อีกฝ่ายล็อกเป้าหมายมาที่เขาแล้ว และต่อให้เขาทิ้งมันไป มันก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี บุ้ม เขาได้หมุนวนเก็บวิชาดวงใจสุริยันจนถึงขีดสุด พร้อมทั้งรีบนำร่างทั้งสองคนพุ่งหนีไปจากที่แห่งนี้ด้วยความเร็วสูงสุด เพราะอีกฝ่ายแข็งแกร่งเกินกว่าเขตแดนกึ่งจักรพรรดิธรรมดาธรรมดามาก ซึ่งด้วยระดับพลังของพวกเขาในตอนนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะต่อกรกับมันได้ ดังนั้นการหนีคือวิธีที่ดีที่สุดของเขาในตอนนี้ มันยังคงส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ขณะที่หนวดอันทรงพลังของมันได้กดทับเข้าใส่ทางหลินเทียน ดินและเศษฝุ่นได้กระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่ ขณะที่รอยแตกร้าวได้ขยายตัวออกไปทั่วพื้นที่ และสร้างความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวออกมาถึงขีดสุด หลินเทียนยังคงนำทั้งสองคนพุ่งเข้าไปในพื้นที่ส่วนลึกเป็นระยะทางกว่าหลายกิโลเมตร บุ้ม เทือกเขาแห่งนี้ได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน ขณะที่กลุ่มหมอกสีดำทมิฬได้พวยพุ่งออกมา ในกลุ่มหมอกเหล่านี้มันผสมผสานไปด้วยพลังฉีอันเข้มข้น ณนี่เป็นพลังที่เข้มข้นมากๆ หรือว่ามันคือสิ่งที่เจ้าพูดถึงก่อนหน้านี้กัน จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา มันเป็นเพราะพลังฉีที่รั่วไหลออกมาในตอนนี้ มันเข้มข้นถึงขั้นที่เพียงแค่มองก็ยังสามารถสัมผัสได้ ลุงหลิงเองก็สัมผัสได้เหมือนกัน มันจะต้องเป็นเส้นชีพจรเทวะอย่างแน่นอน หลิงหยุนได้แต่จ้องมองออกไปโดยดวงตาที่เป็นประกาย หลินเทียนไม่ได้สนใจอะไรพวกเขา และยังคงพุ่งออกไปอย่างสุดชีวิต เพราะว่าแรงกดดันที่ปีศาจกำลังไล่ตามมานั้น มันยิ่งพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เสมือนดังต้นตอแห่งหายนะเลยก็ว่าได้ ณ ตอนนี้เขาไม่อยากจะคว้าอาวุธปราดขั้นปลายออกมาด้วยซ้ำ เพราะรู้ดีว่าต่อให้เขาเอาออกมา มันก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี ดังนั้นการทุ่มเททั้งหมดไปยังการหนีเพื่อทิ้งระยะห่างออกไป จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เขาได้พุ่งผ่านอากาศออกไปด้วยความเร็วที่สูงมากๆ ถึงระดับที่มันทำให้ทิ้งระยะห่างออกไปจากตัวปีศาจได้ไกลพอตัว เร่งความเร็วขึ้นอีกเจ้าหนู หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เพียงทุ่มพลังทั้งหมดเพื่อหมุนวนทักษะย่างก้าวสวรรค์ และทำให้ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด และทิ้งระยะห่างจากอีกฝ่าย โดยที่ไม่เห็นเงาเลยด้วยซ้ำแต่ว่าจนถึงตอนนี้ เขาก็ยังไม่หยุดเท้าลง พร้อมทั้งพุ่งหนีต่อไปไกลกว่านี้ ดูเหมือนว่ามันจะมีความแค้นอะไรกับอัญมณีนี้อย่างแน่นอนจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ข้าเองก็รู้สึกแบบเดียวกันเลย แต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่ใช่ว่ามันเกิดเป็นของจักรพรรดิโกลาหลงั้นหรือ ทำไมถึงได้มีความแค้นกับเจ้าปลาหมึกนี่ นี่มันยังไงกันแน่ หลิงหยุนได้แต่ถามออกมาด้วยสีหน้าที่สงสัยเอามากๆ นี่จึงทำให้เขาพากันหันมองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาเดียวกัน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาเหล่านี้แล้ว หลินเทียนก็ได้ตอบกลับไปว่า ใครจะไปรู้ล่ะ อัญมณีในมือของเขายังคงส่งความรู้สึกที่ร้อนระอุออกมา แม้ว่าเขาจะสงสัย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร และยังคงพุ่งต่อไปภายในส่วนลึกด้วยความเร็วที่สูงขึ้น เพื่อจะเอาเส้นชีพจรเทวะกลับมาสำหรับฟักตัวเจ้าหนูนี่ ยิ่งพวกเขาเข้าไปลึกเท่าไหร่ ก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความหนาแน่นของพลังฉี และด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง ก็ไปถึงพื้นที่ส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ เมื่อมองออกไปแล้วก็จะเห็นได้กลุ่มหมอกและพลังหยินที่เข้มข้นกำลังปะทุออกมา เสมือนว่าเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกที่น่าตกตะลึงเป็นอย่างมาก นี่มัน เมื่อมองออกไปแล้ว ดวงวิญญาณของพวกเขาก็ถึงกับสั่นสะท้านไปตามๆกัน